สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันไหมเอ่ย เจอกับครูการอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูการจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมที่2โดยในการทำกิจกรรมจะมีการเล่นเกมด้วยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ งั้น พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ
5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นทั้งหมดกี่จุดคะ มีจุดที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่จุดเอ่ย อะไรนะคะ โอ้มีคำตอบที่หลากหลายเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันดีไหมคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมีทั้งหมดกี่จุดที่แตกต่างกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ จุดที่1 2 3 4หมดหรือยังนะหมดหรือยังคะ5และ6ค่ะเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะมีทั้งหมด6จุดนะคะที่แตกต่างกันแต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับเด็กๆที่ ได้คำตอบไม่เหมือนเพื่อนเรายังเล่นใหม่ได้อีกกิจกรรมถุงปริศนาค่ะจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือถุงกระดาษสีน้ำตาลค่ะ อย่างที่สองก็คือสิ่งของปริศนานะคะสิ่งของปริศนาเนี่ยจะต้องมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติด้วยนะคะ ตอนที่ผู้ปกครองเตรียมให้กับเด็กๆนะคะอย่าเพิ่งให้เด็กๆเห็นนะนำสิ่งของปริศนาเหล่านั้นเนี่ยใส่ลงไปในถุงกระดาษสีน้ำตาลเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็ปิดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะและอย่างสุดท้ายก็คือไม้เสียบลูกชิ้นนะคะหักปลายแหลมออกนิดนึงเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรมได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาผู้ปกครองและเด็กๆสักครู่หนึ่งในการเตรียมอุปกรณ์นะคะแล้วเราก็จะกลับมาพบกันนะคะทำกิจกรรมไปด้วยกันนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีนะคะหรือเตรียมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูกวางได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะถุงปริศนานะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันแต่อย่าเพิ่งเปิดถุงนะคะ คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆหนึ่งคำถามค่ะว่าเด็กๆสงสัย หรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับถุงปริศนาใบนี้ไหมคะ อะไรนะคะ อ๋อมีคำถามมากมายเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณครูทำคนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่สนุกแน่เลยค่ะวันนี้คุณครูนะคะมีผู้ช่วยมาค่ะเด็กๆจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทอสหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทอส
สวัสดีครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มาแล้วค่ะถุงปริศนาของเรานะคะอยากให้เด็กๆและทอสนะคะช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่าเราจะมีวิธีใดนะคะที่เราจะรู้ได้ว่ามีอะไรที่อยู่ในถุงปริศนาใบนี้หรือเปล่า
อย่างแรกก็ต้องดูใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆครับ จากนั้นก็ส่องดูเลย เพื่อจะได้เห็นของที่อยู่ในถุง <laughs>
อ๋อทอดบอกว่าขอดูใกล้ๆได้ไหม จะได้ดูได้ชัดๆขึ้นใช่ไหมคะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆเดี๋ยวคุณครูกวางจะดูใกล้ๆให้เลยนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ จะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ต่อมาก็จับแล้วก็บีบถุงเลย
อุ๊ย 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 เอ๊ ข้างในมีของอยู่แน่นอนค่ะ แล้วก็ จับดูแล้วรู้สึกว่าแข็งค่ะอ๋อจับลงไปแล้วแข็งเลยนี่ แต่ก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะคะ
เขย่าฟังเสียง
ทอสบอกว่า แอบได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะลองเขย่าเพิ่มได้ไหมเขย่าเพิ่มนะคะ เฮ้ยเด็กๆได้ยินเสียงไหมคะทอได้ยินเสียงไหมคะ สิ่งของที่อยู่ในถุงนี้เมื่อเขย่าแล้วมีเสียงด้วยค่ะแต่ก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีว่าเป็นอะไร
แล้วก็ดมกลิ่นด้วยครับ
ดมกลิ่นใช่ไหมได้ค่ะดมกลิ่นเดี๋ยวคุณครูกวางจะลองดมกลิ่นให้ดูนะคะ ได้กลิ่นอะไร มีกลิ่นอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ คุณครูกวางก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะคะ ดูก็แล้ว จับก็แล้วฟังเสียงก็แล้วดมกลิ่นก็แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนาเนี่ยคืออะไร
เราได้ข้อมูลบางส่วนจากการสังเกต แต่ก็ยังลงความเห็นไม่ได้นะ ว่าสิ่งใดอยู่ในถุงกันแน่
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมคะแต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณครูกวางยังมีสิ่งของอีกหนึ่งอย่างที่ให้เตรียมมานั่นก็คือ ไม้เสียบลูกชิ้นนั่นเองค่ะ เราจะเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาทำอะไรได้คะทอส
เจาะรูที่ถุงไงครับ เพื่อจะได้กลิ่นของที่อยู่ข้างในชัดๆครับ
ใช่แล้วค่ะทอสบอกว่าให้ลองเจาะรูได้ไหม เจาะรูเสร็จแล้วก็ดมกลิ่นตรงใกล้ๆรูเผื่อจะได้กลิ่นชัดขึ้น งั้นเรามาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ คุณครูกวางจะเจาะแล้วนะ ได้แล้ว แล้วทำไงนะคะ เข้าไปใกล้ๆใช่ไหม แล้วก็ลองดมกลิ่นดูสิ โอ้ ได้กลิ่นชัดขึ้นจริงๆด้วย มีกลิ่นนะคะ แล้วคุณครูกวางคิดว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นเนี่ยหอมมากเลยด้วย ต่อมาทำอะไรต่อดีคะ
เปิดถุงแล้วใช้มือล้วงลงไปสัมผัสสิ่งของที่อยู่ในถุงได้ไหมครับ
อ๋อทอสบอกว่าให้ลองจับได้ไหมล้วงมือลงไปสัมผัสได้ไหมอ่ะได้เลยค่ะแต่มีกติกาอยู่อย่างหนึ่งนะคะห้ามแอบดูนะเดี๋ยวคุณครูกวางจะทำให้ดูเลยทำแบบนี้นะคะเด็กๆเราจะเปิดถุงแบบนี้ แล้วก็ ล้วงลงไป สัมผัสใกล้ๆอ๋อ ได้แล้วคุณครูกวางรู้สึกว่าสิ่งของที่คุณครูกวางสัมผัสในถุงเนี้ย แข็ง แข็งเลยพยายามกดอยู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันแข็งเหนียวเหนียวด้วยแหละ มีความเหนียวนิดนิดเอ๊ะ เป็นอะไรนะ พอกดแรงๆนะคะเด็กๆลองฟังดูนะ โอ้มีเสียงด้วยพอกดแรงๆแล้วก็ แตกแล้วก็มีเสียงด้วยแหละเอ๊ะจะเป็นอะไรนะ เรายังไม่ได้คำตอบเลยอะค่ะเราจะทำวิธีใดต่อไปดีคะ
เอ๊ะ แล้วชิมรสชาติด้วยได้ไหมครับ
ชิมได้ไหมใช่ไหม เก่งมากเลยนะคะชิมได้ไหมเนาะสิ่งของที่คุณครูกวางเตรียมมาเนี่ยสามารถชิมได้นะคะไม่เป็นอันตรายใดๆเนาะแต่ถ้าเด็กๆไปจัดกิจกรรมแบบนี้หรือไปเห็นสิ่งของที่วางอยู่ทั่วไปเนี่ยจะหยิบเอามากินเอามาชิมหรือเอาเข้าปากเนี่ยไม่ได้นะคะต้องเป็นสิ่งของที่ได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าเราชิมเราต้องหลับตาก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะแอบเห็นก่อนใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวคุณครูกวางจะหลับตาแล้วก็ชิมนะคะ สิ่งที่คุณครูกวาง ชิมเข้าไปเมื่อกี้นะคะคุณครูกวางรู้สึกว่า มีรสหวานนะคะมันมีรสชาตินะแล้วรสนั้นเนี่ยก็เป็นรสหวานด้วย คุ้นมากเลยอ่ะ เป็นรสชาติที่คุ้นเคยมากๆเลย จากข้อมูลที่คุณครูกวางพูดไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทอดและเด็กๆคิดว่าสิ่งของที่อยู่ในถุงปริศนาเนี่ยคืออะไรคะ
อื ทอดว่านะ จากที่คุณครูพูดอ่ะ ทอดว่าต้องเป็นขนมแน่ๆเลย
อ๋อ ทอคิดว่าเป็นขนมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นขนมจริงหรือเปล่า พร้อมกันไหมคะ 1 2 3อ้าวคืออะไรคะเด็กๆ ข้าวโพดคั่วนั่นเอง เห็นไหมคะ เป็นสิ่งของที่คุ้นเคย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย จากที่เด็กๆได้ทำกิจกรรม ที่ผ่านมาเมื่อกี้ เด็กๆ สรุปความหมายของการสังเกตได้ไหมคะว่ามันคืออะไร เก่งมากเลยค่ะ การสังเกตคือการใช้ประสาทสัมผัส ในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ส่วนการลงความเห็นจากข้อมูลคืออะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ คือการใช้ความเห็นหรือประสบการณ์ เพื่อมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ ครูการไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย